สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VR Solo วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปตามหาเจ้าปืนไฟฟ้า และอุปกรณ์ที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งคือ ชุดดำน้ำนั่นเองนะครับ และจุดที่เราจะไปก็ไปไม่ยากแต่ค่อนข้างอันตราย ให้ทุกท่านไปตามจุดที่ผมมาร์กเอาไว้ให้บนแผนที่นะครับ มันจะมีถ้ำอยู่ริมทะเล ถ้ำนี้ค่อนข้างอันตรายพอสมควรเลย ให้เตรียมอาวุธอาหาร และแสงสว่างไปให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฉาย หรือคบไฟ หรือไฟ flare เพราะในถ้ำนั้นค่อนข้างมืด และจะมีเจ้าพวก mutant อยู่เต็มถ้ำไปหมด จะต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินสำรวจ และหากพบเจอศัตรูจะต้องกำจัดทิ้งให้หมดนะครับ เพราะเราจะต้องผ่านเส้นทางนั้นไป ทริคนะครับ เวลาสังเกตเส้นทางให้ถูกต้อง เส้นทางไหนที่มีศัตรูอยู่เยอะๆ เส้นทางนั้นแหละครับ จะมีสิ่งพิเศษหรืออุปกรณ์ที่เราตามหาอยู่ แล้วเราก็มาพบแล้วครับ นี่คือเจ้าปืนไฟฟ้า มันมีไว้ใช้สำหรับช็อตเพื่อสตันศัตรูเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถจะทำอะไรถึงชีวิตได้ แต่สิ่งสำคัญสำหรับคลิปนี้ ผมจะพาทุกท่านเข้าไปตามหาอุปกรณ์ดำน้ำหรือชุดดำน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับเกมนี้เลย ไม่ว่าท่านจะไปลงถ้ำที่ไหน มันมักจะมีการสำรวจใต้น้ำที่เราจำเป็นจะต้องสวมชุดนี้เพื่อลงไปนะครับ หากเราไม่สวมชุดดำน้ำลงไป เราจะไม่สามารถดำน้ำได้นานนะครับ เราจะขาดหายใจภายในเวลาไม่กี่วินาที แต่เมื่อเรามีชุดดำน้ำแล้ว เราสามารถเติมถังออกซิเจนได้ตลอดเวลา ทำให้เราสามารถที่จะสำรวจใต้น้ำได้นานมากขึ้น และนี่คือชุดดำน้ำให้เข้าไปหยิบมาสวมใส่ได้เลยครับ และสำหรับถ้ำนี้ทางออกก็ต้องดำน้ำออกไปจากถ้ำนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์ ยังไงอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่องรายการ VR Solo นะครับ เราจะนำเรื่องราวดีๆ และเทคนิคการเล่นเกม มาแบ่งปันให้ทุกท่านอีกอย่างแน่นอนครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ